สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูสายโศก โอ้โหโศกตัวนี้สุดยอดครับโอ้โหตัวเดียว แหมพอเปิดปุ๊บได้ตัวเดียวเลย
ตีหม้อนะครับ
ดูนะครับดู
โอ้โหตะกั่วดีดปากแตก
เอ้าให้ไปได้หมดทำไมเหลือแค่นี้
นี่ฮะ ปลาเหยื่อเรานะครับ
ปลาเหยื่อเรานะครับนี่โลละ 100นะครับ
ปลาเหยื่อเรา เขาเรียกอะไรไอ้เก๋งเหรอทุกเก๋งเหรอ
ไอ้เก้ง ไอ้เก้งปลาทูแขก ไอ้มงโลละ40ครับไอ้เก้งโลละ 100
ไม่แดก
ไอ้นี่แพงกว่าอีกนะ
แพงกว่าครับ
โบ อ๋อมันได้หลายตัวเนาะมันได้เยอะ <laughs> ได้หลายตัวก็เลยแพง
เอาเร็วสิ
เดี๋ยวไปดูพี่วันครับ
มาแล้วเป็นแถวเลย
โอ้โหทำไมว่ามาถ่ายทีไรได้คนละตัวละตัวตลอด ถ่ายได้ตัวเดียว ปลาเหยื่อครับหาปลาเหยื่อนะ
เอา
ตอนแรกมันเทแล้วทีนะทีแรกมันเทแล้วทีนะผมหลบแล้วตะกี้แม่งไม่ให้หลบเลยแม่งเทใส่ขาเลย
ไม่ออก เทใส่ขายังดีนะ
เสียวอ่ะ เพราะกูโดนไปแล้ว
ถ้าเทราดหัวนี่จบนะ
อะไรจิ้มมือเหรอ
โอ้โห
ต้องเอาใส่ถุงมือพี่หนึ่ง
ใส่แล้ว
จิ้มทะลุเหรอ
ใส่แล้วติดแล้ว ไปเอาอะไรเขี่ย
ไปก็ทำยังไงกับมือกูก็ไม่รู้ เห็นมือกูเป็นปากหมาไงไม่รู้ดึงปุ๊บ
ก็นะหลัก ก็หา ลูกเหยื่อก่อนที่จะวิ่งเข้าหลักคืนนี้นะ
ไหนเจ็บไหมเมื่อกี้
ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับ
ครับ
นิดนิด
ก็
ผมไม่ได้
เดี๋ยวมีคลิปไปเรื่อยๆแล้วกันนะ
หาอะไรเขี่ยเขี่ยตรงนั้น
กับทริปไถนูนะครับผ่าน10 ทิศนะฮะ
ไอ้เจ๊
ตัว2ตัว3ตัวนะฮะ
ตัวเบ็ด
ได้เยอะแล้วนะฮะ
กูกลัวแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดู
ฝึกดิ ฝึกดิ
วันนี้เวลาเพื่อนผมทำงานวิ่งน้ำกระจายแล้วมันอยู่ไหนวะ
ฝึกดิเว้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่นแหละย้อนลงอีกย้อนลง ยกเลยยกเลย เต็มเต็ม
เอาหลายๆตัว
ไม่เต็มไม่มี
เลยครับกินรอบลำเลยครับหัวเรือท้ายเรือ
กลางเรือกำลังกินเลย
กินกลางลำนี่กินดีเลยครับ
กลางลำนี่ข้าวหมดไป2 จานแล้วอะ
ไม่มีละ กลางลำกินดีนะครับตอนนี้
กำลังเลยกำลังกินกำลังกินกำลังกินกำลังนอน หมดละ
ไปเรื่อยๆ
ลึกๆเลยเรียน
มันเวียนครับมันเวียนเดี๋ยวมันก็มา
เอา
เรียนยกไงเรียน ไม่ต้องเร็วมาก เดี๋ยวให้อาจารย์เติร์กเทน
กดปลาดีกว่า มันตกได้ขนาดนี้ไม่นั่งกระไปเลยวะ
ตวง
กินกระไปต่อวะ โอ้โหก็ตกได้กันโอ้โห6-7 ตัวมึงมาเนี่ยมีแต่ตะกั่วขึ้นมา
นั่นแหละเวลาเราไม่ได้ค่อยเดินมา
โอ้โห
จะได้เกี่ยวปากที่หนึ่งหวานจริงๆเบ็ดตะกี้เนี่ย
เอาที่ลูก
<laughs>